นักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดอายุ 16 ปี ฝึกซ้อมและเก็บตัวอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เดือนพฤศจิกายนนักฟุตบอลหญิงชุดนี้จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงแชมป์เอเชียรอบ 8 ทีม รายการ AFC U16 Women Championship China 2015 ที่ประเทศจีน โดยไทยอยู่ในสาย A ร่วมกับจีน เกาหลีใต้และอิหร่าน ส่วนสาย B มีอุซเบกิสถาน ไต้หวัน ญี่ปุ่น และเกาหลีเหนือ เป้าหมายของไทยคือต้องทำผลงานให้ดีที่สุด เพื่อสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนเพียง 2 ทีมจาก 8 ทีม เข้าร่วมแข่งขัน FIFA Women U17 แชมป์โลก 2016 ที่ประเทศจอร์แดน สตาฟโค้ชที่ร่วมดูแลผู้เล่นชุดนี้บอกว่าทัวร์นาเมนต์ที่จะเกิดขึ้นถือเป็นความท้าทาย
ซึ่งทัวร์นาเมนต์ที่เราจะไปเล่นเนี่ยก็คือชิงแชมป์เอเชีย
ครับ
นะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ เป็นทีมชั้นนำ
ครับ
นะครับ8ทีมชั้นนำอย่างนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของสมรรถภาพ
ครับ
นะครับให้ดี
ครับ
นะครับในการเล่นนะครั้งนี้ครับผม
ครับผม ครับผมถือว่าเป็นงานหนักหรือเปล่าครับกับการเจอทีมหินพอสมควร
ถ้าในระดับนี้ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราก็ไม่ประมาท
ครับ
นะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อชั้นนะครับ
ครับ
เราก็เป็นรองในเรื่องของ มหาอำนาจในเรื่องของพวกจีนพวกญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ
ครับ
นะแล้วก็เป็นรองเขานิดนึงนะครับติดกับพวกเกาหลีใต้เกาหลีเหนือด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับ แต่ด้วยสปิริตทีมแล้วทุกคนน่าจะสู้ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมสู้ได้ครับสู้ได้ครับน่าจะสู้ได้เพราะว่า รุ่นพี่ของเราเนี่ยก็เกือบที่ได้ไปสร้างประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
มาเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
นะก็นิดเดียวเราแพ้เจ้าภาพนะครับถ้างั้นเราก็ได้จารึกประวัติศาสตร์ได้ว่าฟุตบอลหญิงรุ่น16ปีได้ไปบอลโลกแล้วอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับผม
หนูพร้อมค่ะพร้อมเลยอะ
พร้อมเลย ครับ ดูรายชื่อหลายๆทีมแล้วค่อนข้างเป็นทีมขนาดใหญ่ เราสู้ไหวหรือเปล่าครับทีมชาติไทยเอง
ไหวค่ะ
อืม
ชัวร์ๆถ้าหนูติดนะ
ชัวร์ ติดนะเพราะอะไรถึงมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะสู้คนอื่นได้ครับ
ก็ซ้อมมาก็หนักพอสมควรค่ะแล้วก็เล่นพอเข้าขากันแล้ว
ครับ ครับ
รู้สึก ค่ะ
อืม
น่าจะชนะได้
ผู้เล่นชุดนี้มีที่มาจากนักเรียนโรงเรียนกีฬาทั่วประเทศที่ผ่านการคัดตัวอย่างเข้มข้น และจากผู้เล่นในขณะนี้ 27 คนจะถูกคัดให้เหลือเพียง 23 คน ก่อนที่จะเดินทางสู่จีนสำหรับทีมฟุตบอลหญิงชุด 16 ปี มีดร.กษม ชนะวงศ์ประธานสโมสรขอนแก่น FC ทีมฟุตบอลในลีกภูมิภาคทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติ โค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยสละทองเวียน เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน และวรากรจิตเที่ยงทำหน้าที่สตาฟโค้ช
ฟุตบอลในรายการ AFC U16 ปี จะเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายอีกครั้งให้กับผู้เล่นเหล่านี้ บุญเรืองวงเพชรถ่ายภาพโสภณ เพชรแท้ เนชั่นทีวี รายงาน